ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระหล่อที่ มีการลงสีรองพื้นมาให้ชมกันแบบนี้ครับ เป็นพิมพ์ที่มีลักษณะเหมือนกับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ยืนที่ผสมผสานระหว่าง พระสังกัจจายกับพิมพ์พระปางอุ้มบาท ซึ่งก็ไม่ได้มีเรื่องของบันทึกเรื่องของที่มาที่ไปมากมายนักหรอกนะครับ มีคนให้ความรู้มีการพูดถึงไว้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าที่มาที่ไปของจุดนั้นวันนี้ผมไม่ได้เน้นอะไรมากมายหรอกครับ วันนี้จะมาเน้นเรื่องของสีที่เราเห็นไหมครับ คนที่มองผ่านกล้อง 10x หรือดูด้วยตาเปล่าเนี่ยครับ จะรู้สึกว่าเป็นพระที่เหมือนกับพระได้อายุ พระมีความเก่า พระมีสนิม ลักษณะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆไม่ไหม้แบบนี้ครับ แต่ผมเองกลับมองว่าพระแบบนี้เป็นพระที่ลงสี เป็นพระที่มีการรองพื้นเพื่อที่จะ ลงกระไหลทอง หรือเพื่อที่จะปิดทอง เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเบื้องต้นผมขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยเราจะเห็นผิวเป็นแบบไหน และเมื่อผมเช็ดล้างสีที่มีการรองพื้นไว้เนี่ยแล้วผิวพระจะเป็นแบบไหนคือวันนี้อยากให้รู้วันนี้ทำคลิปมาเปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะพระถ้ามีการลงสีหรือทำลักษณะคล้ายๆกับว่าพระเกิดสนิมเนี่ยครับเมื่อเราส่องขยายทั้งก่อนและหลังที่มีการเช็ดทำความสะอาดเช็ดล้างผิวเนี่ย เราจะเห็นลักษณะเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ ครับเรามาดูกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงก่อนที่ผมจะ มีการเช็ดมีการล้าง สีที่ดูคล้ายสนิมแบบนี้ครับ แต่จุดที่ผมอยากชวนสังเกตคือ เวลาที่เราพิจารณาเรื่องของสี เนี่ยครับเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นโทนสีที่เป็นสีสนิมเนี่ยครับ แค่2สี คือมีสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็จะมีสีที่ออกเหลืองๆอยู่ภายในอีกทีหนึ่ง คือผมมองแบบนี้นะครับว่าการที่ทาสี ที่ใช้ทาก่อนที่จะ ลงกระไหลทองเนี่ยครับ ลักษณะเหมือนการรองพื้นเนี่ย พอเวลาเราขยายเราก็จะเห็นแค่2สีครับคือสีเนื้อทองเหลืองกับสีที่มีการทาลงไป คือผมชวนดูผมแยกประเด็นคือ เรื่องของวิธีการหล่อครับ แบบนี้ก็คือเหมือนกับการหล่อแบบโบราณ มีการจุ่มทาดินนวลจริงๆเพราะว่าเราจะเห็นผิวเนี่ยมีความเหี่ยวย่น แต่จุดที่ผมชวนสังเกตจุดที่วันนี้พูดถึงกันมากๆเนี่ยคือเรื่องของการลงสี ลักษณะของสีแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะเห็นเมื่อผมเช็ดผิวออกไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นลักษณะผิวเป็นยังไงแต่เบื้องต้นชวนให้ดู เห็นไหมครับว่าเมื่อเราขยายดูเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นสีแค่2สีเท่านั้น คือไม่ได้มีความเข้มความอ่อนการเกิดขึ้นของสีไม่ได้อิสระ เนี่ยครับตรงที่เหลืองๆจัดๆตรงนี้คือร่องรอยของกระไหลทองที่ยังมีให้เห็น เพียงแต่ว่าภายใต้สีครับเห็นไหมฮะ มันจะไม่มีสีที่เกิดขึ้นแบบอิสระ คือหลักๆมีแค่2โทนถ้าไม่นับเรื่องของกระไหลทองครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูภาพที่หลังจากผมมีการเช็ดทำความสะอาดที่ผิวออกไปครับว่าเราจะเห็นเป็นแบบไหน อันนี้ด้านบนที่เศียรท่านนะครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะของสีเนี่ยส่วนใหญ่มีแค่2โทนอย่างที่ผมพูดเลย ลักษณะเลื่อๆของสีเหลืองๆคือการที่สีที่ ทาที่รองพื้นไว้ครับสีมีความบางลงพอบางลงก็เลยจะเห็นสีเรื่อๆสี ทองเหลืองที่อยู่ด้านล่างอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างกับสีสนิมเลย เพราะว่าการเกิดของเขาเนี่ยมันมีแค่2โทนมันไม่ได้ไล่สีมันไม่ได้มีเข้มมีอ่อนให้เห็นเดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับ ภาพหลังจากการล้างสีออกนะครับ ครับมาดูกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับพระที่ผ่านการล้างเอาสีรองพื้นออกไปครับ คือพอเราล้างเราเช็ดง่ายๆแบบนี้ครับ คือสีนี่หลุดออกไป พอเราหลุดออกไปแบบนี้ก็เห็นนะครับชัดเจนเลยว่าผิวพระเนี่ยมี ลักษณะเหมือนกับเกล็ดกระดี่ให้เห็น อย่างที่ผมพูดว่าเกล็ดกระดี่แบบนี้คือ ทองแดงกับสังกะสีที่เขาไม่รวมตัวกันนะครับจะเห็นเป็นดวงเป็นสีขาวๆ กระจายอยู่ทั่วผิวพระซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของพระเนื้อทองผสมอยู่แล้วครับที่เรื่องของโลหะไม่รวมตัวกันเพียงแต่อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่า เมื่อเราเช็ดเอาสีที่รองพื้นไว้ออกไปเราก็เลยได้เห็นสีทองเหลืองมาแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างชัดว่าเรื่องของสีรองพื้นที่เหมือนกับสีสนิมครับ มันก็มีจุดให้ดูมีจุดให้พิจารณา เพียงแต่ว่าในมุมมองของผม ถ้าเป็นพระที่หล่อโบราณ มีความเก่าได้อายุจริงเนี่ยถึงแม้เราจะเช็ดเรื่องของสีเรื่องของสนิมที่อาจจะหลุดออกไปแต่สิ่งที่เราจะต้องเห็นได้คือเรื่องของเม็ดแร่ดินนวล เรื่องของแร่เหล็กที่จะฝังติดฝังจมอยู่ที่ผิวพระครับ เพียงแต่ถ้าพระยุคหลังถึงแม้จะใช้วิธีการหล่อแบบโบราณแต่เมื่อเราเช็ดเอาผิวหน้าออกไปผิวที่อาจจะมีการ ลงสีรองพื้นอาจจะมีการลมดำมาอะไรแบบนั้นเนี่ยครับ ถ้าเป็นพระได้อายุจริงๆต้องมีจุดให้เราพิจารณาต่อครับ วันนี้ความสมเหตุสมผลการดูการพิจารณาพระเก่าพระได้อายุครับมันมีหลายจุดมันมีองค์ประกอบหลายๆองค์ประกอบครับไม่ใช่ใช้แต่ตำหนิจุดตาย เพราะฉะนั้นอยากฝากไว้ครับว่า ถ้าพระที่เห็นลักษณะแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นพระเก่าได้อายุจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ทำคลิปมาให้ดูเนี่ยครับอยากให้เห็นเรื่องของความแตกต่างของสนิมทองแดง ความแตกต่างของการ ลงสีรองพื้นนะครับที่ผมบอกว่าการที่จะเป็นพระขึ้นสนิม สีที่เกิดขึ้นมันจะต้องมีความเข้มความอ่อนมีหลายสีไล่ระดับกันกระจายทั่วองค์พระครับ ไม่ได้เห็นแค่2สีแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยทำคลิปมาให้ดูกันแบบนี้ครับ ส่วนอย่างที่ผมพูดว่า พระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ไหนสร้างที่ไหนอะไรแบบนั้นอันนั้นค่อยว่ากันครับวันนี้เน้นให้ดูชวนให้ดูเรื่องของพระที่ลงสีรองพื้นแล้วก็เรื่องของการล้างเอาสีรองพื้นแบบนั้นออกไป ก็วันนี้ครับมีมาพูดคุยมีมาให้ดูกันแบบนี้ครับ วันนี้การสะสมมันทำอะไรได้มากขึ้นการพิจารณาผ่านกล้องกำลังขยายสูงมันก็เห็นรายละเอียดได้แบบนี้ครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ